สวัสดีครับ วันนี้เราก็ใส่กางเกงเลกกิ้งมาเดินเห็นไหม ใส่ได้กับทุกชุดเลยนี่ ใส่เดินเล่น ใส่ไปห้าง ใส่ไปออกกำลังกาย หรือใส่อยู่บ้านรดน้ำต้นไม้ ดีมากเลยครับ สบายมาก เนี่ย แต่ไม่ต้องใส่กางเกงเลย อันนี้ใส่กับเสื้อ เดินไปสบายมากนี่ เห็นไหม ช่วยพยุงหัวเข่า เดิน กางเกงเลกกิ้งแรงดันนะครับ แก้ปวดขา แก้เส้นเลือดขอด พยุงเข่า ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ